สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby ครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปต้นปีของปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีโชคมีลาภมาหา หวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการนะครับอ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้คือเรื่องราวของ Chapter Master ที่โด่งดังและใครก็อยากรู้ครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหน Logan Grimnar แห่ง Space Wolf ผู้ที่มีอายุมากกว่า เจ็ดร้อย ปีจนถึงปัจจุบัน และเป็น Chapter Master ที่มากไปด้วยคารมที่น่าดึงดูด แตกต่างจาก Space Wolf ปกติทั่วๆไปค่อนข้างมาก โลแกนเกิดบนเฟนริสเมื่อปีที่ สามร้อย ศตวรรษที่ สี่สิบเอ็ด เขาอาศัยอยู่กับชนเผ่าไอรอนบอทครับ ตั้งแต่เด็กเนี่ยเขามีความสามารถและเป็นนักรบที่เก่งกาจ จนกระทั่งในปีที่ สามร้อยสิบสาม ครับ ขณะต่อสู้กับเผ่าซีเดวิลแล้วก็ไอซ์แฟง กลุ่มของโลแกนถูกลอบโจมตีอย่างหนักครับที่วิหารแห่งมอไคที่เชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าของเฟนริส การต่อสู้ทำให้เพื่อนๆของเขาครับล้มตายกันไปหมด เหลือเพียงแค่ตัวของโลแกนคนเดียวครับที่ยืนหยัดต่อสู้เพียงตัวคนเดียว พร้อมกับขวานที่อาบไปด้วยเลือดของข้าศึก เมื่อนั้นเองครับที่ Wolf Priest อูริกสังเกตการมาตั้งแต่แรกนะครับเล็งไว้แล้วว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยมันเก่งครับเห็นว่าโลแกนเนี่ยกำลังจะเสียท่า ก็เลยเข้ามาแทรกแซงพร้อมกับหน่วยเทอร์มินาเตอร์ทำการสังหารศัตรูที่จะเข้ามาทำร้ายโลแกนทั้งหมดไปครับ หลังจากนั้นก็นำพาตัวของโลแกนเนี่ยกลับไปที่เดอะแฟงเป็นการก้าวขาข้างแรกเข้าสู่ Space Wolf นั่นเอง ในเดอะแฟงอูริกนะครับจะเป็นผู้ที่เฝ้าสังเกตการอยู่อย่างใกล้ชิดครับและคอยทดสอบโลแกนอยู่เสมอครับ เมื่อถึงเวลาของ Test of Mokai โลแกนได้ทำการออกล่าโทรน้ำแข็งครับได้สำเร็จโดยมันเป็นยักษ์น้ำแข็งที่ดุร้ายมากและอันตรายที่สุดเลย สามารถสังหารทหารใหม่ของ Space Wolf มาได้แล้วหลายต่อหลายนายที่พยายามจะล่ามัน โลแกนพบมันครับอยู่ในถ้ำที่เต็มไปด้วยร่างของเหล่าผู้ท้าทายจำนวนมาก เขาใช้ความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ครับกระโดดจากที่สูงลงมาพร้อมกับแทงกระดูกครับเข้าที่ตาของมัน การต่อสู้ครับก็เป็นไปอย่างดุเดือดครับเขาแทงย้ำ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 จนกระทั่งมันขาดใจตายไป ส่วนตัวของโลแกนครับบาดเจ็บสาหัสที่แขนเนี่ยหักแต่ก็สามารถสังหารมันได้ลงแล้วก็เอา trophy เนี่ยกลับมาที่ทาง Space Wolf เป็นการพิสูจน์ว่าเขานี่แหละเหมาะกับการเป็น Space Wolf ขั้นต่อมาคือการทดสอบที่เรียกว่า Canis Helix ครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่อันตรายที่สุดของเหล่า Space Wolf ก็คือว่าอาจจะทำให้เกิดการกลายพันธุ์จนไม่สามารถควบคุมได้หรือก็กลายเป็นหมาป่านั่นเอง ราวกับว่าโลแกนนั้นถูกกำหนดมาให้เป็น spacemarine ตั้งแต่แรกแล้ว เขาผ่านมันได้มาอย่างสบายๆครับ ไม่มีอาการรุนแรงหรือกระทบเคียงข้างใดๆมากนัก เขาจึงได้ก้าวเข้าสู่การเป็น spacemarine แบบเต็มตัวในหน่วยของ Blood Call ในที่นี้โลแกนได้พิสูจน์นะครับให้เห็นว่าเขานั้นมีความกล้าหาญและความสามารถที่โดดเด่นกว่าใคร แต่สิ่งที่ทำให้โลแกนครับเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วกันเลยก็คือคารมของเขาครับเขาเป็นคนที่ยิ้มง่ายมียิ้มมุมปากบ่อยๆแล้วก็มีอารมณ์ขันครับในแบบที่พอดีไม่ถึงกับน่ากวนใจ นี่นะครับทำให้เขาเนี่ยได้ซื้อความไว้ใจให้กับคนอื่นๆได้อย่างรวดเร็วรวมถึงเหล่าผู้อาวุโสที่ปกติเนี่ยจะเคร่งขรึมครับพวกเขาก็ต่างยอมรับว่าความสนุกสนานเมื่ออยู่ใกล้กับโลแกนคนนี้เนี่ยนับกับว่าเหมือนมีลูกหมาตัวน้อยๆเนี่ยมาคอยให้น่าเอ็นดูอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้นะครับชื่อของเขาก็จะเปลี่ยนไปผมจะเรียกเขาว่ากริมนานะครับจะไม่เรียกโลแกนแล้ว หลายร้อยปีผ่านไปครับกริมนาก็ยิ่งชาญศึกมากยิ่งขึ้นด้วยประสบการณ์เป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ เขาได้ก้าวหน้าเป็น Wolf Guard ครับนักรบชั้นสูงของ Space Wolf อยู่เคียงข้าง Wolf Lord แอสเวลสตรอมเรกครับและเป็นที่ปรึกษาอีกด้วยทาง Wolf Priest อูริกครับที่เขาเห็นมันตั้งแต่แรกเป็นคนที่เกณฑ์มาครับก็คอยเข้ามาติดตามอยู่ตลอดว่าไอเด็กคนนี้เป็นยังไงแววเป็นยังไงแล้วเห็นพัฒนาการที่น่าพึงพอใจครับเขามองว่านี่แหละ คนที่ได้ยิ่งใหญ่ในต่อไปจึงทำการสอนทุกอย่างกับให้กับกรินนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมจำเพาะต่างๆหรือประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของ chapter จนกระทั่งในปี สามร้อยเก้าสิบ กริมนาได้ถูกเรียกไปทำงานพิเศษกับอูริกครับเพื่อทำการกอบกู้สมบัติที่เชื่อกันว่าเป็นของ Primarch ลีมานรัสมันชื่อว่า Fist of Rust กล่าวกันว่ามันคือกำปั้นหรือถุงมือที่ทรงพลังเป็นอย่างมากสามารถทำลายได้ทุกอย่างครับ ข่าวการค้นพบนี้เกิดขึ้นเมื่อสงคราม Martian Crusade ในตอนนั้นเหล่า Space Wolf ก็ได้ไปยังที่นี่เช่นเดียวกันและสร้างชื่อให้กริมนาครับในฐานะของนายทหารที่น่าเคารพโดยคำนี้ครับได้มาจากลอร์ดโซล่ามาคิรัสเองครับที่เป็นคนชื่นชมเขา แต่ทว่าเมื่อพวกเขาพบกับถุงมืออันนี้ครับมันกลับไม่ใช่อย่างที่พวกเขาต้องการมันเป็นถุงมือโบราณครับและก็ทรงพลังมากกว่ามาก สามารถใช้เพื่อเปิดประตู Gate of Ancient ครับที่ว่ากันว่า จะนำพาเข้าไปสู่ Webway ไปยัง Reality Engine เครื่องมือที่จะสามารถเสกสิ่งใดก็ได้ครับตามออกมาที่เป็นจริงสิ่งที่แลกเปลี่ยนก็คือวิญญาณของชาวเอลดาไม่รู้ว่าเท่าไหร่ก็ตาม ท้ายที่สุดครับพวกเขาก็สามารถชิงมันกลับมาได้ในจุดนี้เองครับผมก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าหรือว่านี่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการกลับมาของรัสในอนาคตก็เป็นได้เพราะทาง Space Wolf ครับได้ตรวจสอบแล้วว่ามันน่ะไม่ได้เพียงแค่ถูกใช้โดยแค่เอลดาเท่านั้นมันเคยถูกใช้โดยหนึ่งใน Space Wolf ครับจากครั้งอดีตกาลมาแล้วก็เป็นไปได้ครับว่าอาจจะมีใครที่มีเชื้อสายเนี่ยใช้มันมาก่อน ปี สี่ร้อยสิบห้า Wolf Lord แอสวอลครับพลาดท่าถูกสังหารในการรบกับพวกออกทำให้โลแกนกริมนาของเราได้กลายเป็นผู้สืบทอดโดยที่ไม่ต้องสงสัยครับในฐานะของ Wolf Lord คนต่อมา จนกระทั่งปี สี่ร้อยสี่สิบ ครับอดีต Chapter Master ก็ถูกสังหารลงเช่นเดียวกันโดยพวก Dark Eldar และจากการโหวตเสียงส่วนมากก็เทให้กริมนาเลยครับว่าเขานี่แหละเหมาะสมต่อการที่จะก้าวขึ้นเป็น Chapter Master หรือว่า Great Wolf นะครับคนต่อไปของเหล่า Space Wolf นั่นเอง เหตุการณ์สำคัญต่อมาครับที่เป็นเหตุการณ์แรกเลยในฐานะของ Great Wolf ครับที่เขาได้นำศึกก็คือการศึกอามาเกดอนครั้งที่หนึ่งและเป็นที่นี่เองครับที่กริมนาเนี่ยได้ขวาน Axe of Morkai คู่ใจครับที่จะเป็นอาวุธประจำตัวของเขาในอนาคต เรื่องนะครับเกิดจากที่ว่า Space Hulk ได้เคลื่อนตัวมายังที่อามาเกดอนโดยฉับพลันนำกองกำลังของ World Eater และตัวของ Demon Primarch แองกรอนมาอย่างที่นี่ด้วย ในช่วงแรกครับอามาเกดอน Prime ถูกยึดอย่างรวดเร็วและเปิดผลให้มี Chaos Cultist ครับกำเนิดขึ้นจำนวนมาก ไม่นานนักเหล่า Space Wolf ที่ลาดตระเวนอยู่ครับก็สามารถรวมพลกันครับแล้วก็นำกำลังใหญ่มาถึงที่นี่พร้อมกับโรแกนกิมนาการโต้กลับนี้ครับมีความระเบียบเรียบร้อยเป็นอย่างมาก ทั้งทัพของ Space Wolf และ Astra Militarum ครับที่ยังคงหลงเหลืออยู่ก็คือพวก Steel Legion นั่นเอง รวมตัวกันเพื่อทำภารกิจและได้รับชัยชนะจนผลักดัน Chaos ให้ถอยกลับไปได้อย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์สำคัญครับคืออยู่ตรงนี้ณศึกที่แม่น้ำแครอน ฝ่าย Chaos สูญเสียไปจำนวนมาก แม่น้ำกลายเป็นสีแดงฉานจากเลือดของพวกมัน ร่างนับไม่ถ้วนกองเต็มริมฝั่งของแม่น้ำพวก World Eater พยายามจะตีฝ่าแม่น้ำมาให้ได้ครับ พวกมันบ้าคลั่งและก็ไร้ความกลัวตาย วิ่งใส่ห่ากระสุนครับที่ยิงใส่ หนึ่งในนั้นคือ Chaos Champion อาคอร์ดีมเฟลเยอร์ชาร์จเข้าใส่ Wolf Guard ของกริมนาครับ สังหารองครักษ์สองคนอย่างรวดเร็ว กริมนาตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตเมื่อดาบ Frostblade ที่เขาใช้อยู่นั้นถูกถูกขวานนะครับตีเข้าจุดเปราะบางทำให้มันแตกเป็นชิ้นๆ เจ้า Doom Flayer ที่หลงระเริงว่าโอ้เมื่อเจ้า Space Wolf ไร้อาวุธแล้วก็จะเป็นเหยื่อง่ายๆนั่นเอง หารู้ไหมว่ากริมนานั้นมีอาวุธลับเฉพาะของเหล่า Space Wolf ก็คือเขี้ยวอันแหลมคมของพวกเขา กริมนาเข้าสู่วงในคว้าหมวกของ Doom Flayer กระชากมันออกอย่างรุนแรงก็จะฝังเขี้ยวลงในคอของมันฉีกคอครับจนเลือดพุ่งออกสิ้นใจทันที กริมนาที่ได้รับชัยชนะหยิบขวานของมันขึ้นมา แล้วใช้ต่อเริ่มทำการสังหารพวก Khorne Berserker อย่างรวดเร็วครับ จนพวกมันเนี่ยต้องล่าถอยออกไป นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งจบศึกของอาร์มาเกดอนหรือว่าไปถึง Month of Shame ครับ กริมนาจะใช้ขวานเล่มนี้ครับไปจนทั้งหมดเหตุการณ์เลย ใดๆก็ตามในการศึกที่อาร์มาเกดอนนี้ ก็เป็นการแสดงความสามารถการบัญชาการของเขาครับที่ยอดเยี่ยม รู้จักการพึ่งพาอาศัยกับพันธมิตรอย่าง Grey Knight ครับที่ชำนาญการต่อสู้กับพวก Chaos Demon หรือเป้าหมายในครั้งนี้ก็คือ Demon Primarch แองกรอนนั่นเองครับ ถึงจะลงเอยด้วยความสูญเสียของ Grey Knight ไปเกือบหนึ่งทั้ง company แต่ก็สามารถปราบแองกรอนลงได้ และก็ขับกลับไป warp ได้ เมื่อนั้นครับที่เมื่อกองกำลังของ Chaos อ่อนแอก็ถูกกวาดล้างจนหมดในเวลาไม่นานนัก เหตุการณ์ต่อมาครับคือเหตุการณ์ที่อื้อฉาวครับต่อมาจากทางอาร์มาเกดดอนครั้งที่หนึ่งนี้ก็คือ Months of Shame นะครับเมื่อ Inquisition ทำการตรวจสอบประชากรนะครับถึงการปนเปื้อนของ Chaos รวมถึงเหล่าทหารที่ร่วมรบอย่างกล้าหาญก็ไม่ถูกยกเว้น ซึ่งทาง Inquisition ครับพวกเขาครับตัดสินใจทำหมันทั้งหมดครับแล้วก็ให้เป็นแรงงานในพื้นฟูดาวจนเมื่อถึงเวลาพวกเขาเนี่ยจากไปหมดแล้วทาง Imperium จะนำประชากรชุดใหม่มาตั้งถิ่นฐานแทนทว่าครับกริมนาที่ได้สัญญากับเหล่า Steel Legion นะครับเอาไว้ว่าจะช่วยให้ได้มากที่สุดและมองว่าการกระทำของ Inquisition นั้นไร้เกียรติต่อผู้กล้าทั้งหลายเป็นอย่างมากเป็นการหมิ่นเหยียดหยามเกียรติเหลือเกิน ทำการเข้าแทรกแซงครับแล้วก็ช่วยเหลือประชากรเหล่านี้ออกมาจากค่ายกักกัน การกระทำนี้ครับบังคับให้ Inquisition ทำการยิงใส่กองยานของ Space Wolf โดยทาง Space Wolf ครับไม่ได้ยิงสวนกลับแต่อย่างใดเลยนะครับและเมื่อเกิดการเจรจาหยุดยิงขึ้นแทนที่ว่าทาง Grey Knight นะครับจะหยุดยิงแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมาสงบศึกกัน กลายเป็นว่าทาง Grey Knight สั่งยิงยานครับจากห้าลำสี่ลำนั้นสูญเสียไปเลยครับและอีกลำหนึ่งนะครับจนไม่สามารถเคลื่อนที่ได้กริมนาครับโกรธแค้นเป็นอย่างมากครับมองว่าทาง Inquisition และ Grey Knight เนี่ยไม่รักษาสัตย์ ทำเป็นว่ายอมเข้ามาเจรจาด้วยแต่ตัวเองนะครับต้องการจะค้นหาว่าใครเป็นคนสั่งยิงพวกตนซึ่ง Grand Master โจรอสครับก็ออกตัวทันทีเลยว่าเขานี่แหละเป็นคนสั่งเองเมื่อนั้นครับกริมนาก็ฟาดขวานเข้าที่กลางร่างครับสังหารเขาทันทีด้วยว่าร่างในแทบจะขาดครึ่งเลย ร่วมกับ Grey Knight อีกหลายนายครับก่อนจะ teleport หนีกลับไปได้นี่จึงเป็นการเปิดศึกสงครามกลางเมืองนะครับที่มีผลจากความคิดเห็นที่ต่างกัน ทางทัพของ Grey Knight ที่เหลืออยู่นะครับแล้วก็ทาง Inquisition ครับบุกตีถึงเฟนริสครับทำการยิงถล่มใส่ปราการเดอะแฟงจนเสียหาย การศึกนี้ทำให้ทั้ง Grey Knight และก็ Space Wolf ครับสูญเสียไปจำนวนมากและทุกอย่างครับจบลงเมื่อ Ancient Dreadnought Beyond the Fell Hand ครับออกตัวให้ทุกฝ่ายนั้นยุติการต่อสู้โดยทันทีหลังจากที่ Inquisitor ไคสนารอสนั้นเสียชีวิตลงเรื่องนี้เราต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องฟังความทั้งสองฝ่ายก่อนนะครับว่าข้อมูลของทาง Inquisition ครับโดยเฉพาะเจ้าตัวการก็คือ Inquisitor คีนารอสคนนี้ครับหลายคนอาจมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนผิดทั้งหมดเลยที่ก้าวก่ายเรื่องนี้จนเกินเลยไปก่อนเสียชีวิตครับเขาได้สารภาพว่าในตอนแรกนั้นเขาเนี่ยหวังว่าเหล่า Space Wolf จะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันคือความจำเป็นเพื่อยับยั้งการแพร่กระจายของ Chaos ถึงแม้ว่าตัวของเขานั้นจะได้รับคำเตือนจาก Inquisitor อานิกาเจ็ดซึ่งเธอครับก็บอกไปว่าชาวเฟนริสเนี่ยจะไม่ยอมทำตามสิ่งที่เขาวางเอาไว้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะ Space Wolf นะครับเขาบอกเธอบอกว่าเอาแบบนี้ถ้าอยากจะทำเนี่ยขอให้เป็นการยกย่องคนเหล่านั้นเป็นวีรบุรุษจะดีกว่าปล่อยให้ตายอย่างไร้ค่าแต่คีนารอสครับไม่สนใจครับดึงดันจะทำอยู่และเรื่องราวก็เป็นไปดั่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากลายเป็นลูกโซ่ที่ไม่สามารถอาจหยุดยั้งได้ และนั่นครับคือเหตุการณ์ที่มารู้จักกันภายหลังว่า Month of Shame ส่วนขวานแชมเปี้ยนแห่งคอนที่ถูกยึดมานั้น ก็ถูกนำไปตีหลอมใหม่ครับ กลายเป็น Axe of Morkai ที่ใช้มาจนถึงปัจจุบันมีการปรับแต่งใหม่นะครับ แล้วก็มีการลงอักขระรูนเพื่อทำการผนึกพลังที่ชั่วร้ายเอาไว้ด้วย ความน่านับถือของกริมนาครับยังคงเดิมไม่จางหาย ความใจเย็นและการใช้การพูดเจรจาครับทำให้เกิดผลดีต่ออิมพีเรียม ในปีที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากฟื้นฟู chapter จากสงคราม Month of Shame ได้แล้ว ได้มีดาวหนึ่งครับที่มีชื่อว่าดาวพาลาเซียครับเกิดการกบฏขึ้นมา โดยกริมนาครับนำเหล่า spacewolf จำนวนหนึ่งครับไปยังดาว และก็รวมพลของแอสตามิเทรัมที่มีเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น เขาพบว่าระบบของดาวดวงนี้เนี่ยมันเกิดปัญหาจากการประหารประชากรโดยไม่ไต่สวนให้ดี คือเห็นใครบอกว่าเนี่ยนะคนเนี้ยเข้าร่วมกับฝ่ายทรยศก็ทำการยิงทิ้งทันทีเลยไม่สนใจ เขาจึงสั่งยุติการกระทำนี้ครับ แล้วก็ชูธงแห่ง Great Company ตนเองครับ ประกาศกฎใหม่ว่าจะไม่มีการประหารแบบมั่วซั่วเช่นนี้อีกเป็นอันขาด ขอให้เหล่าผู้ภักดีที่หลบซ่อนอยู่หรือถูกกล่าวหานั้น ออกมารวมตัวกันภายใต้ผืนธงเดียวกัน เพื่อขจัดต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เมืองแล้วเมืองเล่าครับ ก็ปรากฏตัวแล้วก็ขอร่วมเข้าทัพฝ่ายภักดีครับเรียกว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกคนอ่ะภักดีหมด แต่ว่าถูกใส่ร้าย ทำการพิสูจน์ตนเองครับว่าได้ถูกครอบงำหรือมีจิตใจที่คิดร้ายต่ออิมพีเรียมเลย ไม่นานนะครับ ทุกอย่างก็จบลงด้วยการนองเลือดที่น้อยมากๆชัยชนะดังกล่าวครับ และพิธีการที่มองถึงปัญหาสร้างความไว้ใจและน่าเชื่อถือให้กับกริมนาเป็นอย่างมาก นอกจากเรื่องของการจัดการปัญหาแล้ว กริมนายังมีชื่อในเรื่องของความเป็นมิตรที่มีต่อผู้คนครับ โดยไม่ถือตัวว่าตนเองยิ่งใหญ่จนไม่อาจแตะต้องได้ เขาจึงเป็นที่ชื่นชอบและยกย่องเป็นอย่างมาก ถึงกริมนาครับจะเป็นคนที่เปิดกว้างและก็เข้าถึงได้ง่าย มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนที่ยอมก้มหัวให้กับความเปลี่ยนแปลงที่จะมาขัดกับวัฒนธรรมบ้านเกิดของเฟนริสหรือใครก็ตามที่จะจงใจเอาเปรียบความใจดีของเขา ดังเช่น ในปี แปดร้อยแปดสิบหก ครับ เมื่อศาสนาจักรหมายจะนำความเชื่อเข้าสู่เฟนริสและอ้างว่าได้รับข่าวลือเรื่องของการบูชาเทพจอมปลอมของเหล่า space wolf หรือว่าเทพมอไคนั่นแหละครับที่เขามีเชื่อกัน กริมนาได้รับฟังเช่นนั้นครับก็ปฏิเสธแล้วก็ไม่ฟังคำกล่าวหาใดทั้งสิ้นครับไม่สนใจปิดประตูของเดอะแฟงครับไม่ต้อนรับผู้ใด ใครอย่าได้ก้าวเข้ามาถ้าเข้ามามีเรื่องแน่ๆด้วยความโง่เขลาของศาสนาจักรครับพยายามเข้าเทียบท่ายานของเดอะแฟงครับซึ่งแน่นอนว่าทาง space wolf ก็โต้กลับด้วยการยิงทำลายยานคุ้มกันลงทันที แสดงให้เห็นว่าอย่ามายุ่งกับพวกตนเป็นอันขาด ไม่นานนะครับพวกเขาเนี่ยก็ถอยกลับไป แต่ราวหนึ่งปีต่อมาศาสนาจักรก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมกับกองกำลังของตนนำเอาเหล่า Adepta Sororitas ครับหรือ Battle Sister มาอย่างที่นี่ หวังจะใช้กำลังบังคับให้พวกเขาเนี่ยยอมเปิดประตูให้และทำการตรวจสอบ เกิดเป็นสงครามครับขึ้นมายาวนานถึงสามอาทิตย์ครับจริงๆก็ไม่ยาวนานหรอกนะสามอาทิตย์ถือว่าแป๊บเดียว เมื่อนั้นเองครับที่ศาสนาจักรได้คำนึงแล้วว่าไม่ควรที่จะมาวุ่นวายกับพวกหมาป่าต่อไปปล่อยให้พวกเขาเป็นอย่างนั้นแหละดีแล้ว ข้ามเวลาครับโดดมาไกลอีกแล้ว มาถึงช่วงของสงคราม Black Crusade ครั้งที่ สิบสาม ครับ ที่นอกจากเคเดียระเบิดไปแล้วครับ หลายคนอาจจะยังเข้าใจว่ามันจบแค่เท่านั้น แต่แท้จริงแล้วครับ Black Crusade ครั้งที่ สิบสาม เนี่ยมันไม่ใช่แค่เคเดียเท่านั้น มันมีดวงดาวอื่นๆครับที่อยู่รายล้อมบนในนั้นครับจำนวนมาก ซึ่งมันจะเป็นเส้นทางที่จะนำพาไปสู่เทราได้โดยง่าย ก็เป็นลอร์ดโลแกรมกริมนานี่เองนะครับที่รับตำแหน่งของ Supreme Commander ครับคุมการรบของฝ่าย Imperium ทั้งหมด ต่อต้านทัพ Chaos แล้วก็ปกป้องดวงดาวจากการครอบงำเอาไว้ได้หลายต่อหลายดวง อีกทั้งยังมีการต่อสู้เคียงข้างเหล่า Dark Angel ครับที่ปกติแล้วสอง chapter นี้เนี่ยจะมีปัญหาเขม่นกันทุกครั้งไปครับไม่ถูกกันเลย แต่ด้วยกริมนาครับที่เข้ามาเจรจาขอความร่วมมือและด้วยเสน่ห์ของเขาครับหรือว่าคารมของเขาเนี่ยช่วยให้กองกำลังทั้งสองครับได้รับชัยชนะมาแล้วก็ไม่มีเรื่องตีต่อยตีกันเลยแม้แต่นิดเดียวเรียกว่าทำงานด้วยกันเป็นอย่างดีมาก การเปิดออกของ Great Rift ครับหลังจากที่เคเดียแตกไปครับมันทำให้ดาวบ้านเกิดของ Space Wolf ตกอยู่ในอันตรายครับ ดาวในปกครองของพวกเขาเนี่ยถูกรุกรานจากพวก Chaos ที่นำมาโดยแมกนัสเดอะเรดศัตรูคู่อาฆาตของ chapter ซึ่งแมกนัสเนี่ยหมายจะกำจัดพวกเขาให้สิ้นไปเลย การศึกนี้นองเลือดและยืดเยื้อพอสมควรครับ โชคดีที่บัดนี้หมาป่าไม่ได้เดียวดายอีกต่อไป พันธมิตรจาก chapter อื่นครับเข้ามาช่วยเหลือและขับไล่กองหลัง Chaos อย่างต่อเนื่อง ซึ่งหมายถึงว่า Dark Angel ก็มาช่วยด้วย นี่สุดยอดนะ ความวุ่นวายครับตกลงมาสู่ที่ตัวของแมกนัสครับทำพิธีร่ายเวทอันรุนแรงครับกริมนาและก็เหล่า chapter พันธมิตรและ Grey Knight สามารถปราบแมกนัสลงได้ครับ จุดนี้คือจุดสำคัญที่แสดงว่าขวาน Axe of Morkai นั้นมีบทบาทสำคัญครับ มันสามารถทำให้แมกนัสนั้นบาดเจ็บสาหัสครับ เรียกว่าลงไปทรุดลงได้ ซื้อเวลาให้เหล่า Grey Knight เนี่ยมีเวลาในการขับไล่มันเนี่ยกลับออกไป ไอการบาดเจ็บของแมกนัสครับไม่ใช่เพียงแค่ทำให้กริมนาคนนี้นะครับได้ยิ้มเยาะชอบใจ แม้แต่เทพคอนที่แอบดูอยู่ครับว่าโอ้ขานขวานของข้าเนี่ยได้ใช้ทำร้ายเจ้าแมกนัส ลูกสมุนของเจ้าทาซีนอย่างนั้นเหรอเขาก็ดีใจเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน ชาวเฟนดิสครับจำนวนมากเนี่ยล้มตายลง นั่นหมายความว่ากองกำลังของทาง Space Wolf ก็จะหดหายไปมากด้วยเช่นเดียวกัน ไม่สามารถเกณฑ์กำลังเพิ่มได้นะตอนนี้ แต่โชคครับก็ได้เข้าข้างเหล่า Space Wolf และกริมนา เมื่อการกลับมาของ Primarch โรเบเต้กาลิมานพร้อมกับเหล่า Primaris Marine ซึ่งกาลิมานครับทราบดีว่าการจะให้เหล่า Space Wolf ยอมรับและเคารพการตัดสินใจของตนนั้น ที่จะมอบความก้าวหน้าให้กับผลงานขององค์จักรพรรดินั้นจำต้องมาด้วยตนเอง ณจุดๆนี้กริมนาที่ออกมารับครับบรรยากาศนะครับถูกบรรยายเอาไว้ว่ามีความอึมครึมครับเนื่องด้วยตัวตนที่ไม่เคยปรากฏมาถึง หมื่น ปี และความขัดแย้งครับที่ทาง Space Wolf เนี่ยจงใจทำตามบัญญัติของ Codex ตั้งแต่แรกแล้ว พวกเขาไม่ทราบเลยครับว่ากลิมานเนี่ยจะว่ากล่าวเช่นใด คือจะมาวิจารณ์อะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าตรงเนี้ยเราไม่ทราบครับ เมื่อถึงคราวที่กลิมานครับทำการเสนอเหล่าไพมาริสมา กริมนาครับก็ตั้งคำถามที่ชวนคิดครับและมันไม่มุ่งไปถึงจุดหมายที่แท้จริงของกาลิมานครับว่าการที่ท่านไพรมาร์คทำเช่นนี้ยอมมาถึงเฟนริสด้วยตนเองทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเหล่าหมาป่าเนี่ยไม่ต้อนรับคนแปลกหน้าสิ่งที่ท่านทำคือการทำให้พวกเราเนี่ยติดหนี้บุญคุณของท่านหรือไม่ ท่านไม่มีความจำเป็นเลยต้องมาที่นี่กองกำลังที่ท่านมีอยู่เนี่ยสร้าง chapter ใหม่ก็ยังได้ทำไมต้องแคร์พวกเราด้วย คำตอบจากกาลิมานครับก็คือว่าเรื่องนี้ไม่ใช่บุญคุณใดๆทั้งสิ้นเขาสามารถตั้ง chapter ใหม่ได้อย่างที่อ้างอิงจริงสามารถตั้งสายเลือดของริมานัสได้เลยซะด้วยซ้ำแต่รู้ไหมทำไมข้าถึงมาที่นี่ เพราะข้าเนี่ยต้องการจะสืบทอดเชื้อสายลูกหลานของเรารัสที่แท้จริงอยู่และบัดนี้ข้าต้องการเจ้าเหล่า Space Wolf และบัดนี้อิมพีเรียมก็ต้องการหมาป่าอย่างพวกเจ้าด้วยเช่นกันเพียงเท่านี้ครับกริมนาก็โอ้โหพึงพอใจในคำตอบครับรับไพมาริสเข้ามาสู่ chapter โดยทันที โดยพวกเขาครับต้องบอกไว้ก่อนว่าขออย่างเดียวต้องผ่านการทดสอบดังทหารใหม่ทั้งหมดเลยหลังจากนั้นครับก็ได้มีการแบ่งออกไปครับเป็นทำ chapter ใหม่กลายเป็นผู้สืบทอดสายเลือดแห่งรัสในนามของวูฟสเปียร์นั่นเองส่วนเหล่า Space Wolf ครับก็มีการเริ่มเข้าการดัดแปลงเป็นไพมาริสเช่นเดียวกันส่วนข้อมูลที่ผมหามาได้ตรงเนี้ยหลายๆคนบอกว่าเอ้ยกริมน่ายังไม่ได้เข้าระบบรูบิคอนแต่ว่าผมที่หามาได้นะความเชื่อถือได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ากริมน่าได้เข้ากระบวนการรูบิคอนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าขอไม่ confirm แล้วกันแต่เขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเชื่อได้อ่ะเอาเป็นว่าใดๆก็ตาม spacemarine ก็คือ spacemarine ครับ สำหรับเหตุการณ์ล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับเขาครับก็คือความเกี่ยวข้องในการศึกอาร์มาเกดอนครั้งที่สามและเป็นอีกครั้งครับที่กริมนาได้เผชิญหน้ากับเวอร์อีเตอร์และก็ Demon Primarch แองกรอนการศึกรอบนี้ครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องทำงานร่วมกับแบ็กเทมพลาทำให้กริมนาครับแล้วก็เฮลแบรกครับหัวหน้าของทางแบ็กเทมพลาเนี่ยมีปากเสียงกันตลอดครับเพราะว่ารูปแบบการทำงานของแบ็กเทมพลานั้นหมายจะกวาดล้างประชากรของอาร์มาเกดอนในแบบเดียวกันที่เคยเกิดขึ้นมาทว่าเมื่อทั้งสองเนี่ยได้คุยกันครับแบบจริงใจว่าเอ้ยเนี่ยต้องการจะทำอะไรกันแน่ทางเฮลแบรกครับก็ได้อธิบายถึงความจำเป็นและก็จะไม่ทำต่อชาวอาร์มาเกดอนทั้งหมดจะส่งผลเพียงแต่แค่บางส่วนเท่านั้นในพื้นที่ที่อันตรายแล้วก็มีความเสี่ยงสูงซึ่งหลังจากทำการตกลงกันได้แล้วครับทั้งสอง chapter ก็ร่วมงานกันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสามารถขับไล่แองกรอนและก็กองกำลังของเอออสออกไปจากระบบได้สำเร็จเป็นอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้เนาะครับผมบอกต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนเหล่า chapter master รุ่นใหม่นะครับจะกลับมาเริ่มมีความสามัคคีครับแล้วก็มองข้ามปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตไปหลาย chapter อย่างเช่นก่อนหน้าเรามีเรเวนกะใช่ไหมที่ได้เควานใช้สารสัมพันธ์อันดีต่อไวสกาครับที่เคยมีปัญหากันมาก่อนกลายเป็นสหายร่วมรบที่แท้จริงรอบนี้ก็เป็นของกริมนาครับจาก Space Wolf ที่ได้สารสัมพันธ์กับ Dark Angel แล้วก็ร่วมมืองานกันได้สำเร็จ ไหนจะมาช่วยเคลียร์ปัญหาครับในบ้านเกิดของ Space Wolf อีกด้วยซึ่ง Dark Angel นี้ก็ถือว่าปกติเขาจะไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายเรื่องนี้เนาะแต่เขาก็มาช่วย มาทางด้านอุปกรณ์กันบ้าง อุปกรณ์อื่นๆนะครับของกริมนาเนี่ยนอกจาก Axe of Morkai ที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ ยังมีชุดเกราะ Terminator Artificer ครับแบบสั่งทำพิเศษ พร้อมกับการติดตั้ง Storm Bolter ไว้ที่มือ ตั้งชื่อให้นามว่า Armor of Aswald Stormwreck ครับเป็นเหมือนเป็นเกียรติให้กับอาจารย์ของเขานะครับ จะเรียกว่าอาจารย์ไม่ได้เหมือนเป็นหัวหน้าเก่าดีกว่าครับ เป็นการตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติให้กับตัวของ Aswald Stormwreck นะครับว่านี่นะเคยเป็นของเขาคนนี้มาก่อน และยานพาหนะสุดแปลกครับที่ประจำตัวนั่นก็คือเจ้า Storm Rider นี่ทำให้เขาเหมือนกับซานตาคลอส <laughs> ซานตาคลอสจริงๆผมมองซานตาคลอสซึ่งมันคือรถเลื่อนครับที่ตกแต่งเอาไว้ได้สวยงามพร้อมกับเทคโนโลยีต้านแรงโน้มถ่วงที่ทำให้มันสามารถลอยขึ้นมาได้ และการขับเคลื่อนนั้นจำต้องใช้ Thunder Wolf ยักษ์สองตัวครับในการลากไปด้วยความเร็วสูงจนน่าเหลือเชื่อ มันจึงกลายเป็นรถเลื่อนที่นอกจากจะสวยงามแล้วยังมีความอันตรายสูง นอกจากนั้นแล้วครับ มันยังมีเครื่องสร้างม่านพลังครับ ป้องกันทั้ง Thunder Wolf และก็ผู้ใช้งาน ว่ากันว่าไม่มีอะไรสามารถยิงทะลุเข้าไปได้ทำให้กริมนากลายเป็นนักรบที่รวดเร็วแล้วก็น่ากลัวที่สุดครับเมื่ออยู่บนหลังรถคันนี้ ซึ่งทางไวสกาคงอยากจะคุยด้วยว่าเทคโนโลยีอะไรอ่ะอยากได้มั่งจัง <laughs> นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของโลแกนกริมนานะครับ The Great Wolf แห่ง Space Wolf นั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย